เรื่องย่อพรหมลิขิต EP 0.7 การะเกดพุดตานเจอกันแล้วที่แท้ข้ามภพมาเหมือนกัน เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วสำหรับละครพรหมลิขิตช่อง 3 ในวันที่ 31 ตุลาคม 2566 หลังคุณนายการะเกดได้ยินเรื่องพุดตานที่มีหน้าตาเหมือนกับตัวเองและมาหาถึงเรือนแต่ก็คลาดกัน ด้านแม่กลิ่นขโมยเอาสร้อยคอของแม่พุดตานไปให้หมู่สิงช่วยขายแต่พอฤทธิ์มาเจอและจำได้จึงรับซื้อไว้เอง เรื่องย่อละครพรหมลิขิตตอนที่ 7 ในที่สุดคุณนายการะเกดที่ไปเจอสร้อยของแม่พุดตานที่พ่อฤทธิ์ซื้อไว้ก็ได้เจอกับพุดตานเสียทีหลังจากที่คอ ลาดกันไปมาทั้งพุดตานและคุณนายการะเกดอึ้งไปทันทีที่เห็นหน้าอีกฝ่าย จากนั้นได้มานั่งคุยกันทำให้รู้ว่าที่แท้ทั้งคู่ข้ามภพมาเพราะคัมภีร์กฤษณกาลีเหมือนกันแต่การมาต่าง กันด้านขุนหลวงท้ายสระได้ข่าวเรื่องการก่อกบฏที่หวังล้มล้างราชบัลลังก์ จึงออกจากวังพร้อมสหายมหาดเล็กทั้งห้าเป็นแผนล่อให้พวกที่เป็นกบฏทั้งหมดแสดงตัวและจับกุมตัวทั้งหมดมาลงโทษ แต่ระหว่างปลอมตัวออกไปก็ได้เจอกับพุดตานที่ได้ให้ความช่วยเหลือไว้ช่วยหาข้าวหาปลาให้กิน และได้ทำเมนูปลาตะเพียนทอดให้กับขุนหลวงและสหาย ติดตามละครพรหมลิขิตตอนที่ 7 ออกอากาศวันพุธที่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 HD กด 33 และทางออนไลน์ CH3 Plus